โอเคก็กลับมาดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมก็แค่เลียนแบบท่าทาง คนอื่นนิดหน่อยนะครับ กระโดดแล้วก็หมุนตัวนี่แหละ ใน Roblox นะ ซึ่งเกมในวันนี้เราก็จะมา เล่น เกมที่มีชื่อว่า Roblox กันอีกแล้ว ผมว่ามันสนุกดีนะ แล้วก็ จะอยู่กันในแบบ ภัยพิบัตินั่นแหละ แต่ว่าจะไม่มีภัยพิบัติอื่นนะครับ ก็คือมีแค่อย่างเดียวก็คือสึนามินะครับ ก็คือน้ำท่วมนั่นแหละ มีแต่น้ำท่วมอย่างเดียว ก็คือจะเป็นแบบสึนามินั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก โอเค ผู้รอดชีวิตก็มีตามนี้นะครับ โอเค สำหรับผมแล้ว ผมว่านะ เกมนี้มันดูเงียบไปหน่อยนะครับ มันดูเงียบไปหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวมันเงียบแบบนี้ครับ ผมขออนุญาตใส่เสียงแล้วกันนะครับ โอเค เสียงมาแล้ว โอ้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  สึนามิมาแล้ว น้ำท่วม น้ำท่วม มันจะอยู่ถึงหรือเปล่า โอ้ไม่ โอ้ไม่ อ๋อ นี่คือสึนามินะครับ การเล่นง่ายๆครับ หลบสึนามิ โอ้โห ทางนั้นน่าจะรอดได้ง่ายนะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็รอดได้แล้ว ชิวๆ มันนี้ชิวๆนะครับ แต่งตัวดูเท่ไหมดูเท่ไหม ผมว่าแบบนี้มันดูฟรุ้งฟริ้งดีนะครับ หลากสีแบบนี้นะฟรุ้งฟริ้งนะครับมันดูฟรุ้งฟริ้งดี เหมาะกับหูฟังนะครับเหมาะกับหูฟังแน่นอน โอเค คนนี้เขามีร่มชูชีพด้วย ก็ชิวๆเหมือนเดิม ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขา มี สปริงวิ่งเร็วด้วยเขาเรียกว่าสปริงวิ่งเร็วสีแดงนะครับสีแดงคือทำให้วิ่งเร็ว โอเค ยืด ทัดทีทัดที ผมว่านะมีที่สูงแบบนี้มันต้องมีสูงแน่เลย โอ้ยทางนั้น สูงกว่านั้นสูงกว่านี้เยอะเลย ดูก่อนว่ามันจะสูงแค่ไหน ออกมาเป็นแท่ไป มาสองชั้นเลยนะครับ คลื่นสึนามินะจะผลักเราเหรอ ไม่มีวันหรอก สีฉูดฉาดไม่สีไม่ฉูดฉาดหรอกครับสีหลากสีดี สีเหลืองสีเขียวสีแดงสีชมพูสีม่วงสีฟ้านะครับ ครบเซตเลย เรนโบว์ จุ๊บปั๊บจุ๊บปั๊บ โอเค ในขณะที่เพลงมันเร่งอยู่นะครับ ทุกคนคิดว่าเพลงมันเข้ากันนะ โอ้ไม่นะ สึนามิ สึนามิสึนามิ สึนามิจะฆ่าพวกเรา คือถ้าจมเอาคือ ถ้าตัวจมนิดเดียวนะครับตายเลยนะครับ ไม่สิ คือ ตายเลยนะตายเลยนั่นแหละ <coughs> สงสัยเขามาซื้อตรงนี้แน่เลย พวกเนี้ยโอเค ตอนนี้สปริงวิ่งเร็ว150อันนี้แหละน่าจะดี สองอันนี้น่าจะดีนะครับ โอเค สีเหลืองชุดสี เรนโบว์สีสวยดีไม่ฉูดฉาดด้วย เพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไง หูฟังในเกมไม่เหมือนหูฟังที่ผมใส่เลยครับ ผมไม่มีหูฟังแมวในเกมไง ใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เอ้ยน้ำมันมาแต่แรกเลยเหรอ คิดว่านะ อ๋อน้ำมันซัดมาแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี้ไปเร็วเอ้าอย่าผลักซิอย่าผลักซิ เกมนี้ก็ง่ายๆครับ โอ้โอ้โอ้มันง่ายแต่มันก็เพิ่มระดับเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โอ้โดนนิดเดียวแค่โดนขาเองเนี่ย แค่โดนขาเองนี่ไม่มีสุ่มกัญชาด้วยมีสุ่มกัญชามีสุ่มกาชา มันสุ่มมัน เหมือนเครื่องเล่นสล็อตน่ะ สุ่มอะไรได้3อันก็จะได้อันนั้นเนาะ โอเคผมซื้อ อันนี้ได้แล้วจะเป็นโคตร โอเคหวังว่าถ้าผมออกไปมันจะไม่หายนะ จึ๊บปั๊บ จึ๊บปั๊บ สปริงฮะสปริง Let's go Let's go to the home รีบขึ้นไปแล้วน้ำมันพาแล้ว เกมนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับไม่ขี้เหร่มาก นะ โอเคมันน่าจะมี something อ๋อมีบันไดมีบันไดมีบันได มีบันไดนะฮะ บันได อ้าวตายได้ไงอ่ะตายได้ไง
Crap!
อ้าวตายแล้วของหายเลยโอ้ยอ้าว อ้าว อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ มันท่วมมาถึงนี่เลยเหรอโอ้ย มันเพิ่มระดับจริงๆนะ โอเคของยังไม่หายโชคดีมากเลยของยังไม่หาย สุ่มเอ้ยได้อะไรมา โอเคขอบคุณที่ให้เหรียญ แต่ยังไม่ได้สักอัน ขึ้นไปเร็วนะโอเค ถึงเวลาแล้ว ต้องใจเจ้าโอ้ยมันจะมาแล้วโอ้ย เอ้ยอย่าพักอย่าพัก สิเพื่อนใจร้ายมากเลย เดี๋ยวอยู่ก็จะลงมาโอเคโอเค โอเคนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ชิบปั๊บชิบปั๊บ โอเคถือว่าดีนะครับ รอดไป แถมของยังเซฟ ตึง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  กระโดดสูงขึ้น เอ้ยโอ้ย โอ้ย อ้าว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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย น้ำท่วมเร็วจังเนาะ เฮ้ย อะไรอะ
Dude, crap!
สัตว์เลี้ยงเหรอ เฮ้ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยโอ้โห โอเคเดี๋ยวผม ใช่ปะใช่สัตว์เลี้ยงปะ น่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ เราเดี๋ยวลองเก็บตังค์ซื้อตัวหนึ่งมาดูสิ หรือว่าเป็นไอเทมเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ สัตว์เลี้ยงน่ะสัตว์เลี้ยง โอเคมีปลากลัวให้เล่นข้ามเวลาด้วย กระโดดกระโดดโอ้ยอย่าผลักสิเพื่อน ปลากลัว easy นะ เล่นข้ามไม่ได้ ไม่เก่งปลากลัวเท่าไหร่นะครับ ชิปั๊บ โอเคโอเค มันมาแล้ว เออไม่ เฮ้อ โชคดีที่ผมรอดมาได้ แต่มันแคบมากเลยมีโอกาสเสี่ยงตกสูง น่ากลัวสุดๆไปเลยโอ้ มันต้องมีชั้นหนึ่งแน่ เชื่อ เชื่อ เจินเจิน How you doing? โอเคผมรอด easy ไป เฮ้ยตังครบแล้วนี่ นี่ใช่ไหม สมมติ เราลองซื้อตัวนี้สิ มันจะได้อะไรมา ไอเทมเหรอ ชึบ โอเค เดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยใช้ ขอขึ้นตรงนี้ก่อน ไม่ ต้องขึ้นไปให้ทัน ทำไมมันยากเย็นอย่างนี้ โอ้ยแค่ขึ้นบันได แค่ขึ้นบันไดมันทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ ชึบ โอเคตายหมดเลย ลองใช้เจ้าหมอนี่สิ อ้าวเป็นสัตว์เลี้ยง จริงด้วยนี่ไงสัตว์เลี้ยงมันช่วยอะไรได้บ้างวะ ช่วยความสวยงามอย่างเดียวเหรอโอ้โห นึกว่าจะช่วยสแตทหน่อยหรือว่ามันช่วยวะ ฉลามมันช่วยอะไรได้บ้าง ชิปปั๊บ ฉลามมันช่วยอะไรได้บ้างวะ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ก็เป็นแค่สัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยเหรอ มั้งนะ มั้งอะ ชิป มันมาแล้วต้องรีบขึ้นไปโอ้ยไม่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  ไม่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลีกทาง หลีกทางให้บลูเบอร์รี่ หลีกทาง อย่าเบียดกันเพื่อน เดี๋ยวโดนลูกหลง โอ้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 มันทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห มันเพิ่มระดับจริงๆนะ ผมบอก โอ้เอาล่วงอีกวันไหนเนี่ย มันโอ้โห แค่เอานิ้วจุ่มก็ตายแล้วอะ คิดดู ผมว่ามาได้ไงเนี่ย ในฉลามนี่ก็หมุนตามตัวผมเนี่ยนะ อะไรเพิ่มมาแค่11เอง เพิ่มไปแค่10เองนะ โอ้ย อ๋อมันมีอยู่แล้ว คือมัน ไอ้ฉลามมาด้วยโอ้โหฉลาม นี่โอ้ฉลามกินคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลาม ทำไมมันอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยฉลาม อย่าขึ้นบกนานเพื่อนหายเดี๋ยวหายใจไม่ออกเอา ฉลาม เอาฉลามเกยตื้น ฉลามเกยตื้น เฮ้ยเป็นสะพานได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าผมจะตายหรือเปล่า ไม่เพื่อน เอาดิ้งแยกดิ้งแยกเอาฉลามอันนี้ขึ้นมาบกโอ้โห มันมีฉลามด้วยผมเพิ่งรู้ มา สัตว์เลี้ยงของฉันจงมา ข้าขอสัมมันเจ้า ทุกคนคิดว่าเพลงที่ผมใส่ไปมันเข้ากันไหม มันมาแล้ว กลับมาอีกแล้ว ไม่อย่าเบียดอย่าเบียดกันเพื่อน คนเราห้ามเบียดกัน สามัคคีกัน ไม่ใช่มาเบียดกันโอเคผมว่าผมไม่รอดแน่เลยอ่ะ ผมว่าผมเอ้ยรอดน่าจะรอดอยู่นะน่าจะรอดเยอะมีแววนะครับ ผมว่าเพื่อนคงจะไม่แกล้งผมก็พอแหละ โอเคคลื่นสึนามิมันมาแล้วมันถล่มมา โอ้ สึนามิเนี่ยสึนามิ และไอหัวฉลามนี่มันจะหมุนไปถึงไหนเนี่ยแล้วก็ตามผมไปอย่างนั้นน่ะ ถ้าจำไม่ผิดไอหัวที่มัน เป็นสัตว์เลี้ยงเรารู้สึกว่าจะเป็น limited item ใน Roblox ด้วยนะครับ ใน Avatar Shop อ่ะมันจะมีไอหัวฉลามนี่อ่ะแบบเดียวกันเลย ใส่หัวราคา พันน่าจะพันสักประมาณ10 พัน30ถึงพันนั่นแหละถึงพัน limited item นะครับ แล้วก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงในแมปนี้ ใจไหนอะ Let's go สึนามิมันมาแล้วโอ้ โอ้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 อย่าพักกันเพื่อนอย่าพัก เกมนี้มัน เบียดกันได้นะครับต้องระวังนิดนึง ความปลอดภัยไม่มีอยู่จริงบนโลก ความปลอดภัยมีอยู่จริง โอเคในเมื่อผมตายแล้วสัตว์เลี้ยงมันออกไปผมก็ขอ summon มัน มันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ สูงถึงขนาดทรมานผู้เล่นได้เลย โอ้ โอ้ตายกันหมดตายกันหมด ดูมันสูงขนาดไหนมันสูงถึงขนาดฆ่าคนตรงจุดเกิดตัดตายได้เลยครับ โอ้โอ้มันสูงเกินไปไหม โอเคผมตายมานานแล้ว ผมขอ summon เจ้าฉลาม ด้วยกัน summon เจ้าอีกรอบ นี่เล่นน้ำอ่ะ เล่นน้ำนี่เล่นน้ำ คนไทยเล่นน้ำ โอ้ my god what ไม่ ต้องหนีเหรอ ผมต้องหนีใช่ไหม แล้วอุปสรรคของผมคืออะไร ไม่เข้าใจ ทำไมผมต้องหนี หนีไปเพื่ออะไร หรือว่าสึนามิมันจะมาข้างหลังเราเราต้องรีบหนี ก่อนที่มันจะสายเกินไป ใช่ไหม ใช่ด้วยใช่ด้วยอ๋อโอเคผมมัวแต่ดูผมไม่แต่ดูสึนามิไม่ดูทางเลย โอ้โหมีไอเกมนี้มีเกมหลายอย่างมากเลย มันมาแล้ว คุณสึนามิมาแล้วครับ รักษาชีวิตตัวเองด้วย เฮ้ยเกมนี้ผมก็ว่าใช้ได้นะ ดีใช้ได้กูดหรือไม่กูดตาย ผมได้เงินมา30แล้วขอ summon ฉลามอีกรอบ ข้าขอ summon เจ้า โอเคตอนนี้ผมมีเงินเหลือเฟือ ผมสามารถซื้ออันนี้ได้ แต่ยังไม่ซื้อกัน เจอปั๊บ ผมแทบไม่ต้องปีนบันไดเลยนะ เก่งเหมือนกันนะเนี่ยไอนาแทบซ่าเนี่ย โอเคมันมี map หลาย map นะครับ แล้วฉลาม summon มายังไงโอ้ summon มาแล้ว โอ้โห ฉลามดูฉลามแหลกดูความแหลกของฉลาม โอ้โห ฉลามน่าจะใช้มือถือกากอะ วนตัวผมอะ ฉลามมันช่วยอะไรได้บ้างวะ ช่วยเพื่อความเฟี้ยวอย่างเดียวเอ้ยคนนี้ก็มีนี่คนนี้ก็มี สวัสดีเพื่อน หอมซื้ออะไรได้อีกบ้างนะ โอเคผมซื้อแค่นี้ก่อน นะโอเค เอ้ยไม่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  อ้ายไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ผมต้องขึ้นตรงไหนผมต้องขึ้นตรงไหนโอ้โหผมต้องขึ้นตรงไหนวะ งงไม่เข้าใจขอ summon ฉลามอีกรอบ summon ฉลาม ฉลามศักดิ์สิทธิ์ โอเค แล้วก็ถืออันนี้ไว้ shop นะครับ Shopee เฮ้ย เฟี้ยวว่ะอันนี้ น่าสน เอาอันนี้ออกก่อน นี่น่าซื้ออันนี้นะ โอเคผมซื้ออันนี้เรียบร้อย ลองใช้ดู เสียงไก่ ตอนถือน้องไก่ เดี๋ยวลองซื้ออันนี้มาดู แทบไม่ต้องปีนเลย ใช้การ เอาไปสิวะ เฮ้ย ไปสิ ทำไมผมมันถึงไม่ไปวะ อย่าเพื่อนอย่าโอ้ย ผมว่าถ้าเกมนี้มันเบียดกันไม่ได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะสนุกกว่านี้นะ โอเค โอเค สมมติว่าผมจะไป อ้าวทำไมไม่ได้ โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ มันต้องเป็นสิ่งใกล้ตัวเหรอ คืออันนี้มันไม่ติดตลอดนะครับ ชึบชึบชึบ โอ้ย โอ้ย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 รีบขึ้นไปแล้วรีบขึ้นไปแล้ว โอ้ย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 จะ ไอจะรอดไหมไอจะรอดโอ้รอดแน่นอน รอดแน่นอนรอดแน่นอนรอดแน่นอน ผมใช้อันเดิมเนี่ยผมใช้ กระโดดยางยืดเหมือนเดิมเนี่ย โอ้ไม่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ คือถ้าน้ำสีใสเนี่ยแปลว่าคือโดนได้ฮะแต่ถ้าน้ำสีเข้มเนี่ย เอาปลายนิ้วก้อย จิ้มตายเลยนะครับโอ้โห โหดมาก ความจริงความจริงจัง โอเค อันนี้เหมือนเราอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะซัมมอนด่านขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีคลื่นสึนามิให้เราหลบ อันนี้หนังปีหนังสือพิมพ์ผมก็มีนะผมก็มีนะ มีคำไหนอ่านได้บ้างมีแต่อ่านไม่ออกเลยแหละโอ้ ไม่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  โอ้ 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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เพื่อนขึ้นไปก่อนเลยโอ้ my god มันมาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้บอมเอิม เอิมเอิมเอิม มีใครรอดไหมวะ เอิมเอิมเอิมไม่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  ไม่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 ได้ไม่ได้โอ้มันไม่ทันแล้ว โอเค เอาเป็นว่า ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่นิ้วหมดแล้ว เอาแต่ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย โอเคสำหรับใครที่คิดว่าตัวละครผม ดูเท่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
Yeah.